เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับ Galderma
ก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานเอ่อ Journey of Gold ของ Galderma ก็บอกเลยว่าจากที่ก่อนขึ้นเวทีผมก็ได้ดูสภาพแวดล้อมข้างหลังแล้วก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ก็อยากให้ทุกคนที่อยากเอ่อบำรุงผิวบำรุงผิวหน้าผิวกาย หรือว่าอยากดูแลตัวเองครับ ก็มาเชิญชมได้นะครับ
ปกติเราเป็นคนดูแลสุขภาพผิว
ยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อย
ไม่ต้องก้มก็ได้ได้อยู่เออ
เออยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นคนไม่ค่อยด้วยความแบบเด็กผู้ชายอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าหลังๆอ่ะ ช่วงหลังๆเลยเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอเราทำงานตรงเนี้ยมันต้องแบบ
ดูแลตัวเองมากขึ้น
เออโดยมีวินัยจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ย เช่นแบบเออออกกำลังกายด้วยออกกำลังกายอย่างเงี้ย การเข้าคลินิกก็ต้องสำคัญการทาครีม แล้วก็เวลานอนก็เหมือนกัน จริง ๆ ก็เลยแบบ เพิ่งมาช่วงหลังๆเนี่ยเอาพูดจริง
การดูแลตัวเองโดยให้คุณหมอดูแลนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งด้วยหรือเปล่าสำหรับเรา
ๆ ให้คุณหมอใช่เป็นทางเลือกหนึ่ง เพราะว่าคือสุดท้ายมันก็ถ้ามันบำรุงให้เราสดชื่นขึ้นดีขึ้นนะมันก็ดีเสมออยู่แล้วอ่ะไม่ต้องพูดถึงผิวหน้าแต่บางทีแบบเอ่อวิตามินเข้าผิวอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็อยากกินของที่มีวิตามินใช่ไหมการ drip เข้าไปในผิวมันก็เออได้เหมือนกัน มันก็สามารถให้เรา fresh ขึ้นด้วย แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อ่ะงั้นให้ดิวฝาก Galderma ให้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่สนใจดูแลตัวเอง
ครับก็ฝากให้ Galderma นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งกับทุกคนนะครับ ก็บอกเลยว่าด้วยครั้งนี้ก็เป็นแบรนด์ที่โด่งดังทั่วโลก แล้วครั้งนี้ก็มาจัดที่ไทยเป็นที่แรกนะครับ ก็คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ก็ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าว่างๆแถวเนี้ยอยากให้มารับชมงานนี้จริงๆ ผมว่ามันครบวงจรในการดูแลเรื่องผิวผิวหน้าหรือว่าหลายๆอย่างเอ่อริ้วรอยคอลลาเจนเติมเข้าไป แล้วก็มันทำให้เราแบบ เพื่อความมั่นใจของเราในการใช้ชีวิตนะครับ ก็ฝาก Galderma ด้วยนะครับ
เออเป็นไงวันนี้มาออกอีเวนต์ได้แบบว่าร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วยนานไหมที่เราแบบ
นานมาก
ที่ห่างหายจากการได้บอกว่ามีแฟนๆมาร่วมกิจกรรมด้วยเลย
อ๋อ นานนานครับ เพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์แบบ อีเวนต์ที่เจอแฟนๆมีกิจกรรมบนเวที หรือว่าได้สามารถเจอใกล้ๆอ่ะไม่ค่อยละอืม หลังๆนะ ก็อาจจะมีแบบเป็นแบบทำคอนเทนต์เฉยๆ ซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็เอาจริงส่วนตัวคือดีใจที่มันจัดตรงพารากอนนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมไม่ได้มาพารากอนนานมากอ่ะ
เออ
อันนี้ส่วนตัวเลยนะ
ปกติคุณจะไปออกงานช็อปงานอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
จะไม่ค่อยได้เจอแฟนๆอะไร
อืม แล้วผมว่าแบบคือผมก็ไม่ค่อยมาพารากอนอะไร แล้ววันนี้ก็แบบไหนๆก็มาแล้วว่าจะแบบ คือผมมีอย่างหนึ่งที่จะซื้อก็คือพวก พี ห้า อะไรเงี้ยเอออยากซื้อ พี ห้า ก็เลยน่าจะไปเดินดูพอดี
โอ้มีมี plan จะได้ช้อปปิ้งด้วยพอดี
ใช่ใช่ครับ
ทำงานเสร็จก็คือช็อปเลย
อืมน่าใช่
เอออ่ะเป็นไงเล่าถึงหน่อยกิจกรรมกับแฟนๆวันนี้แบบมีไทยคงไทยคำอะไรอย่างงี้
เออกิจกรรมวันนี้สนุกแบบไม่ คือด้วยความเป็นทายคำอะแต่เราไม่คิดว่ามันสนุกขนาดนี้เหมือนกันนะเพราะว่าคือด้วยความมันพูดคำ
เออ
เจาะจงไม่ได้อะแต่ว่าคำเนี้ยมันจะวนเวียนอยู่ในการดูแลผิวแล้วก็จะมีบางคำที่ไม่ได้เกี่ยว
เออ
มาเหมือนกันแล้วแต่ว่าคือด้วยความ scope มันกว้างอะแต่ว่า เราก็มีวิธีใบ้ที่แบบสามารถให้เขารับรู้ได้อะไรเงี้ยเออก็ทดสอบความสามารถประมาณหนึ่งเหมือนกัน
เออเรียกว่าอยากออกอีเวนท์ที่แบบเจอแฟนๆอย่างนี้ไหม
อยากนะมันเหมือนได้เติมพลังในชีวิต
ได้เติมพลัง energy เราใช่ไหม
เออเพราะว่าคือส่วนใหญ่ความจริงผมก็เป็นคน introvert แหละแต่ว่า รู้สึกว่า introvert มานานมากเกินไปละ ผมก็อยากออกไปเจอสังคมบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอได้ออกมาคือรู้สึกว่าแบบ ความจริงมนุษย์จริงๆมันก็ต้องเป็นมนุษย์สังคมเหมือนกันนะแต่ผมมาเป็นคนแปลกอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยก็เลยเออ
เฮ้ยแต่ตอนนี้เพื่อน introvert เราหนีเราไปแล้วหนึ่งคนนะ
ใครอ่ะ
คุณนานี้ไง
อ้าวเฮ้ยพี่อันนี้เป็น introvert เหรอ อ๋อเหรอ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่รู้หรอกว่าเขา introvert อ่ะเขาดูไม่ค่อยคุยกับใครนะ
อ๋อ เหรอ
เหรอ ยังไงสิ
เออแต่ก็ดู introvert อยู่นะตอนสมัยก่อนเออ
เอออย่างวันนี้เขามีแฟนมง fan meet เป็นไงได้ได้ส่องหาตาดูไหมคะ
เฮ้ยได้ไปดูผมแอบไปดูอยู่
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ความจริงเจอพี่นานี้ พี่สกายบ่อย เพราะว่าบางทีเราไปทำงานที่ตึกเขาก็ต้องซ้อมไงครับก็มีไปแอบดูโชว์ของเขาบ้างบอกเลยว่าโอ้โห ผมไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบ มันจะมีอะไรแปลกใหม่ท้าทายความสามารถแล้วพี่อันนี้กับพี่สกายก็ทำออกมาได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเออวันนี้ไม่ได้ไปดูแต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปดู
เออพรุ่งนี้ว่าจะไปดูว่าจะไปให้กำลังใจหน่อยเป็นไงบ้างหลายคนบอกว่าแบบว่านานี้ดูแบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สำหรับเราในฐานะที่แบบว่าเอ้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
เอาจริงๆนะครับคือผมกับพี่วินอ่ะคุยกันว่า
เออ
เพิ่งเจอกันแล้วก็คุยกันว่าความจริงอ่ะหลายๆคนบอกเอ้ยทำไมพี่อันนี้ดูน่ารักขึ้น
เออ
พูดจริงนะเขาเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> ขนาดอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนที่แบบถ่ายซีรีส์ด้วยกันหลายๆคนสี่สามสี่คนอะไรเงี้ย พี่นันนี้เป็นคนน่ารักจริงๆเออคือเขาจะเป็นผู้ชายสีชมพูจริงๆ
เออ
แต่ว่าบางคนอ่ะไม่รู้เขาคิดว่าแบบแต่งตัวใส่เสื้อหนังเขาจะเป็นคนดุหรือเปล่าแต่ว่า เขาเป็นคนแบบนี้จริงๆ
เออ
เราก็ยอมรับว่าเราก็ แปลกใจเหมือนกันนะช่วงที่รู้จักแรกๆว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้คนหนึ่งที่จะมีมุมน่ารักได้เยอะขนาดนี้เรื่องจริงก็เลยตอนนี้ก็เลยไม่แปลกใจที่แฟนๆจะมองพี่นานี้อย่าง
ตอน เออตอนนี้เขาอยากกลับไป bad แต่ว่าเขาแบบว่าไม่มีใครมองเขา bad อีกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าพวกผมก็มองให้
เออ
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับก็ ก็มี อวยเขาทางแบดบ้างอะไรเงี้ยเออเวลาแบบเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาจะอะไรเงี้ยแล้วแบบเราได้เจอกันก็ได้บอกเฮ้ยพี่
เออ
อันเนี้ยแบดนะอันนี้ก็น่ารักอะไรประมาณเนี้ยเออ
เออ เออ อันในมุมมองที่เราเห็นเขาเป็นไงกับการอยู่กับสกายแบบว่ามันก็มีแบบเฮ้ยหลาย moment นะที่แฟนๆแอบถ่ายมาแบบคุณกับวินก็แอบสะกิดสะกิดกันตลอดเลย
อ๋อ เอาจริงน่ารัก คือผมผมก็ไม่ได้ ยังไงดีผมไม่ได้ดูแบบ เออเราเราก็ไม่ได้ดูคู่จิ้นอะไรมาเยอะใช่ไหมแต่ว่ายอมรับว่าคู่พี่สกายพี่นานีน่ารักจริงๆน่ารักแบบด้วยความมันเป็นมิตรภาพมีอะไรด้วยตามตัวเรื่องอะครับแล้วเนื้อด้วยเรื่องมันคือครบรสก็คือเป็นวัยรุ่นมีทะเลาะกันแต่ว่าความมิตรภาพก็ยังอยู่ความรักแนวแนวเพื่อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวซีรีส์ก็สวยงามแล้วแล้วพอเป็นเคมีสองคนนี้ข้างนอกก็รู้สึกว่าโอ้โหมันน่ารักอยู่แล้ว
เออ
ก็ ในมุมของผมแล้วก็แบบหลายๆคนนะครับก็รู้สึกว่า เออพี่นานี้เป็นคนที่น่าจะให้คนอื่นค้นพบ มากที่สุดก็อยากให้ทุกคนเห็นเพราะว่าพี่นานี้เขาเป็นคนน่ารักจริงๆ
นี้พรุ่งนี้แบบไปเชียร์เขาคุณจะแบบเตรียมอะไรไปเชียร์เขาบ้าง
เตรียมอะไร
อ่ะเตรียมอะไรมีแบบว่าคุณจะแบบว่าเป็นเขาจะมีทีมสกายทีมนานี้คุณจะไปอยู่ทีมไหนคุณจะอยู่ทีมนานี้
เอาอยู่ทีมทั้งคู่สิ
อ่า
ก็ก็เราก็เตรียมอะไรอะเตรียมคำพูดแล้วกัน
เออ
ให้เขามั่นใจ
เออ
เพราะด้วยความเราสนิทกันนะผมจะมีคำพูดบางชุดที่แบบ
เออ
ผมรู้สึกว่าแบบมันมันทำให้เขาแบบ มั่นใจขึ้นมาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็น่าจะให้กำลังใจ
อ่ะงั้นขอถามหน่อยซีรีส์ของเราตอนนี้เป็นยังไงแบบอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
อ่าก็ซีรีส์เรื่อง Leap Day ใช่ไหมครับวันแก้ตายก็
ใช่ค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเหลือไม่ถึงสิบคิวอืมก็ยอมรับว่าเหนื่อยอยู่เรื่องเนี้ยเพราะว่ามันก็ท้าทายความสามารถนิดนึงด้วยความมันเป็นแบบ
เป็นไงบ้าง
เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความตายอะไรเงี้ยก็คือคนรอบๆตัวก็จะมีโอกาสเสี่ยงตายหมดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดมันก็ทำให้แบบเหมือนตัวตัวละครมันโฮความรู้สึกที่มันดราม่าและกดดันไว้ตลอดเวลาก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เครียด แต่ว่าก็รู้สึกว่า ผมก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าด้วยซีนดราม่ามันเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาได้ดีไหมแต่ว่าก็ ก็สุด
อ่า
ที่จะทำได้ในประสบการณ์เท่านี้แล้วล่ะ
แล้วเรื่องนี้คุณได้ร่วมงานกับกันอรรถพันธ์ด้วยเป็นยังไงเขาแบบเขาถือว่าเขาแบบเจ้าบทบาทเลยนะอะไรมาเขา
อ๋อใช่ใช่
ได้หมดเลยเราได้แบบว่าเรียนรู้หรือว่าแบบว่าได้วิชาอะไรจากเขาเพิ่มไหม
อืมผมว่าคือพี่พี่กันเขาเลยจุดที่แบบว่าเราจะวิเคราะห์ได้ว่าวิธีการเขาคืออะไรอ่ะคือเขาเข้ามาปุ๊บแล้วเขาได้เลยอ่ะเข้าใจปะมันก็เลยแบบ เหมือนกล้ามเนื้อร่างกายเขาจำไปหมดแล้วอ่ะ
เออ มันแบบพอนอกเซตเขาเป็นกันอรรถพันธ์พอก้าวเข้าเซตเขากลายเป็นแบบตัวละครเลย
ใช่ อ่ามีมีมีความเป็นแบบนั้นก็คือ พูดเล่น เล่นกันก่อนเข้าเซตซีนที่เครียดเล่น
พอห้าสี่สามสอง
พอห้าสี่สามสองปุ๊บเขาเครียดแต่ผมอะยังเล่นอยู่เลยเออ
เออ
เออเออความมืออาชีพของเขามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วแบบมันมีได้เรียนรู้อะไรจากเขาเพิ่มเติม
เรียนรู้เหรอ มันเป็นใช่เรียนรู้อยู่แล้วครับแต่ว่ามันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้มันเป็นความรู้สึก ที่เรารู้สึกว่า เนี่ยความรู้สึกเนี้ยคือ โสเขาเรียกว่าอะไรสวมบทบาทไปแล้วความรู้สึกเนี้ยคืออารมณ์ที่จริงที่สุดอะไรเงี้ยแล้วพอเราเราเห็นแบบสิ่งที่มัน professional อยู่ใกล้ตัวครับก็ยอมรับว่า เราก็จะมีบางอันที่เราสังเกตแล้วลองมาทำแล้วมัน ได้พัฒนาขึ้นก็มีโดยที่เราไม่ต้องแบบไปสอบถามเขาอะไร
เรียกว่าบทบาทครั้งนี้มันเป็นยากที่สุดตั้งแต่เราเคยได้รับบทบาทมาเลยป่ะ
ยาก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 จริงๆเพราะว่ามันเป็นบทที่เล่นกับความรู้สึกเยอะครับ ด้วยความแบบตัวละครมันก็เอ่อครอบครัวก็เสียชีวิตไปหมด แล้วก็พอมีแฟนก็เสียชีวิตอีก มีนางเอกมีเพื่อนอะไรก็เสี่ยง
ทุกคนก็ตายหมดเลย
ที่ ใช่ มันก็เลยมันเป็นเรื่องที่เล่นกับความรู้สึกมากกว่า
เออ หรือว่าเรามีแบบบทบาทไหนที่เรายังอยากเล่นอีกไหมพอเราผ่านจากบทนี้มาแล้ว
โอ้เอาจริงๆแต่ว่าบทเนี้ยถ้าสุดท้ายออกมาทำได้ดีอะผมแม่ง รู้สึกว่าเราไปได้หลายอย่างเหมือนกันนะ เพราะว่ามันคือ มันคือเป็นบทที่แทบจะมืดดำที่สุดที่เราพอจะ
อืม
รับบทได้แล้วอะไร มันก็เลยเก็บไปใส่ในแบบ บทบาทต่อไปที่ฉากไหนมันต้องใช้ความมืดความแบบความดิ่งอะไรเงี้ยก็เอาไปใช้ได้
เรียกได้ว่าเราน่าจะได้รับชมประมาณกลางปีนี้ไหมคะ
น่าจะประมาณนั้นนะอืมประมาณช่วงช่วงนั้นเลย
โอเคให้ดิวฝากผลงานกับแฟนๆหน่อย
ครับก็ฝากเอ่อ Leap Day ครับวันแก้ตายก็ใกล้จะ on แล้วครับ แล้วก็ฝาก ฝากอะไรอีกดีก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ฝากซีรีส์ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ตอนนี้แล้วกันนะ ก็ มีซีรีส์มากมายหลายรูปแบบ ก็อยากให้เข้าไปดูยังไงเปิดช่องแล้วเรียบสนุกแน่นอน แล้วก็วันแก้ตายใกล้จะมาแล้ว แต่มันจะเครียดหน่อยนะ แต่ว่า ถ้าสดใสมันมากแล้วก็มาดูเครียดๆได้
โอเค
<laughs> ครับก็แล้วมีเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอัปเดตกัน
ได้ค่ะขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ